เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้นะฮะว่าเราสามารถขึ้นเรือจากแหลมฉบัง ไปเที่ยวสิงคโปร์ในราคาเริ่มต้นไม่ถึง หมื่นห้าพัน บาท แบบกินนอนบนเรือนะฮะ แล้วก็รวมบุฟเฟ่อาหารแทบทุกมื้อ และยังได้แวะเที่ยวเกาะสมุยแล้วก็สิงคโปร์ สี่ วัน สาม คืนคือบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เดี๋ยววันนี้ไบร์ทมาเล่าให้ฟัง นี่คือทริปล่องเรือสำราญสุดหรูนะฮะ ที่ หนึ่ง ปีเขาจะมาเทียบท่าที่ไทยแค่ช่วงนึง บนเรือก็คือมีกิจกรรมสนุกๆแล้วก็โชว์อลังการไปจนถึงมุมคาเฟ่วิวทะเลแล้วก็ร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์แถมยังอร่อยด้วยนะ เอาจริงถ้าใครสนใจคือเดินทางไม่ยากเลยโดยเริ่มต้นจะมาขึ้นที่ท่าเรือแหลมฉบังชลบุรี จองล่วงหน้ามากับทาง Check in Go บนเรือไปบอกเลยว่าอลังการมากๆ คุณลองคิดดูดิเราสามารถนอนชมวิวทะเลได้ทั้งวัน แล้วก็มาคอยลุ้นว่าตื่นมาเราจะอยู่ที่ไหนบนโลก เขามีทั้งสระน้ำแล้วก็สไลเดอร์ยักษ์บนดาดฟ้า กิจกรรมคือแน่นสุดๆ แถมยังมีโซนปีนหน้าผาจำลองที่ของจริงก็คือมันมากๆไปจนถึงห้อง theater สุดอลังการนะฮะที่เขาจะมีการแสดงโชว์ทุกวัน สี่ วัน สาม คืนบอกเลยว่าไม่เบื่อ แต่เขายังมีห้อง gaming ให้เราร่วมสนุกด้วยนะ ไปจนถึงห้องสปาที่อยู่บนเรือเลยอะทุกคน เอาจริงนี่มันโรงแรมยักษ์กลางทะเลชัดๆ ขนาดห้องทำเล็บยังมีเลยอะและเขาก็มีห้องอาหารให้เลือกทานถึง หก ห้อง ทั้งห้องอาหารจีนไปจนถึง western แบบกินได้ไม่ซ้ำ และถ้าใครที่จองล่วงหน้ากับทาง Check in Go ลำนี้เขารวมทัวร์เที่ยวสิงคโปร์แบบ one day trip ให้ด้วย คือขาไปออกจากแหลมฉบังแล้วก็แวะเที่ยวเกาะสมุย ต่อด้วยชมความสวยงามของสิงคโปร์ แต่ว่าต้องมีพาสปอร์ตก่อนเดินทางนะ ส่วนขากลับเขาก็รวมตั๋วเครื่องบินกลับไทยให้หมดแล้ว สามารถจองได้ถึงกลางพฤษภาคมเท่านั้น เอาจริงไปว่านี่คือโคตรจะคุ้มเลยอะรีบไปชวนเพื่อนชวนแฟนมาเลย ใครสนใจเดี๋ยวไปแปะพิกัดจองไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ